สวัสดีครับพี่น้องครับอยู่ผมคือเก่าครับนายต้นกล้าครับ วันนี้เปิดวัวนะครับวัวแดงแดงดีครับพี่น้องครับแดงดี ไม่มีตำหนินะครับยกโคม แม่ลูกงามๆเลยครับพี่น้องครับน่าจะโตที่3ในท้องนะครับไม่เกิน3แน่นอนนะครับดูจากลักษณะนะครับแม่นี่สูงสัก140นะครับอาจมีบวกเล็กน้อยนะครับพี่น้องครับ140โดยประมาณนะครับ มี4ต่อนมครับพี่น้องครับบ่มีติงนะครับตัวนี้สวยดีนะครับวัวยังสดนะครับกินหญ้าเก่งครับพี่น้องครับ วัวเพิ่งเข้านะครับตัวนี้อาจจะตื่นจักหน่อยนะครับวัวยังสดๆเลยนะครับลูกไม่น่าเกิน3นะครับผสม จับพอตผสมตัวเองครับ ผสมฮุตตันนะครับตอง9/1นะครับผสมต่อฮุตตัน ย่อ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  <laughs> นะครับผสมฮุตตันนะครับ3เดือนเข้า4เดือนนะครับมีใบมีหลอดครับพี่น้องครับ เป็นวัวเครื่องบดนะครับกกหางใส่ได้นะครับ เดือนสวยบ่มีขาทกครับพี่น้องครับบ่มีขาทกขาถอนนะครับ ตัวนี้เป็นลูกชายของเจ้าพริกแดง เนาะครับเนาะพริกแดงเนาะ เป็นลูกชายของพริกแดงนะครับอายุจักเดือนครับประมาณ 3-4 เดือนครับพี่น้องครับโอ้สีเด็ดดีครับพี่น้องครับกล้ามเนื้อมาดีนะครับพี่น้องครับกล้ามเนื้อขานี่โอ้ เบิ่งบั้นท้ายมีตัวทอครับพี่น้องครับสีแดงเม็ดบักขามนะครับกกหางใหญ่ดี นะครับตัวนี้ลูกเจ้าพริกแดงมีใบมีหลอดครับพี่น้องครับแต่วัวตัวผู้นะครับใบหลอดน่าจะไม่สำคัญเท่าไหร่นะครับพี่น้องครับถ้าการ TF นะตีไม่ได้ ตัวนี้สวยครับพี่น้องครับแจกลูกดีนะครับมัวออก สไตล์ ติดไทยมานะครับติดไทยมาลึ่งดีครับพี่น้องครับถ้าไทย เลยก็สิบ่ค่อยมีลึ่งเนาะพี่น้องเนาะ สีจัดจ้านดีครับพี่น้องครับการแจกลูกเนี่ยโอ้เด็ดสุดนะครับพี่น้องครับเด็ดสุดนะครับ3 ถึง 3เข้า4เดือนนะครับตัวนี้ ผสมฮุตตันนะครับตอง9/1นะครับมีใบมีหลอดนะครับพี่น้องครับ3 ถึง 4 เดือน โอ้ลูกไส้นะครับการแจกลูก เด็ดมากๆนะครับเด็ดมากๆตัวนี้การันตีนะครับลูกสวยจริงนะครับไม่มีขาทกครับพี่น้องครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตถ่ายปกจักหน่อยนะครับ โอ้ ใช้ได้นะครับลูกเจ้าพริกแดงนะครับ ผลงานพริกแดงเนี่ยเด็ดนะครับ พี่น้องสนใจครับโทรมาสอบถามครับ0644867066ครับบริการรับส่งพี่น้องทั่วประเทศไทยนะครับพี่น้องครับการขนย้ายนะครับเรามีบริการทำวัคซีนนะครับมีบริการทำวัคซีนนะครับบวกค่าใส่ใจเล็กน้อยนะครับพี่น้องว่าอยากเฮ็ดวัคซีนก็ลดค่าใช้จ่ายนะครับ เนี่ย นะครับติดไข่จังหน่อยเลี้ยงง่ายครับพี่น้องครับในการกินหญ้านะครับวัวไล่ทุ่งนะครับ กกหางใส่ได้ครับวัวเครื่องบดนะครับตัวนี้ นะครับแจกลูกสวยมากๆครับ ซื้อน้ำลูกครับพี่น้องครับ โอ้ถ้าเป็นลูกสาวนี่บ่ผิดหวังเลยครับพี่น้องครับ เดี๋ยวนะครับเช็คให้นะครับ พี่น้องเห็นลักษณะการเดินแล้วนะครับน่าจะมีขาทกนะครับ ผู้บรรทายไงครับพี่น้องครับ ไปคู่นี้น่าจะไม่ผิดหวังนะครับบริการรับส่งทั่วประเทศไทยนะครับ บวกค่าจะส่งกิโลละ15 บาทนะครับตัวนี้ตัวเล็กไม่คิดนะครับ เนาะ นะครับมักโทรมาครับ0644867066นะครับ0644867066นะครับ แดงดีนะครับไม่มีตำหนินะครับตัวนี้ โอ้หาได้ยากครับพี่น้องครับสนใจเอาโทรมาครับ0644867066นะครับ0644867066นะครับวัวสวยวัวดีต้องโทรมาครับ เรามีรถคุณภาพนะครับเรามีรถคุณภาพนะครับ เมื่อวานก่อนเราไปส่งที่อำนาจเจริญนะครับให้ความไว้วางใจจากพี่น้องทางอำนาจเจริญนะครับขอบพระคุณพี่น้องนะครับ FC นะครับทั่วฝ่าดินนะครับเอาตัวสนใจนะครับตอกย้ำเบอร์อีกสักหนึ่งรอบครับ0644867066นะครับ064486